ฉันดีใจกับพี่พลอยด้วยนะ แล้วก็ดีใจกับแม่ด้วย พี่พลอยนะเป็นคนเก่ง ได้รับตำแหน่งทหารเนี่ยเหมาะสมกับพี่พลอยแล้วอ๋อ แล้วฝากบอกพี่พลอยด้วยนะจ๊ะ ว่าฉันรอยินดีอยู่ที่อุทยานหลวงนะจ๊ะ
เพคะ
นี่ครับ
น้าวันเพ็ญ
เรา เจอกันมาตั้งแต่เล็กๆนะครับ
น้าวันเพ็ญสวัสดี
วิไลพัก
เอา
จ้า
วิไลพัก
จำฉันได้หรือเปล่าเนี่ย
จำได้จ้า มีอะไรเหรอจ้า
อ๋อวันนี้ฉันได้ข่าวว่าเป็นวันเกิดน้าวันเพ็ญใช่ไหมฉันก็เลยเอาของขวัญมาให้นะจ๊ะ
ใช่จ้า ของขวัญ
เอาของขวัญมาให้ในวันเกิดของน้าวันเพ็ญด้วยนะจ๊ะ
ขอบใจมากนะ
จ้ะ
มองหาอะไรเหรอจ้า
อ๋อไม่ได้มองหาอะไรแล้วอยู่บ้านคนเดียวพี่พลอยไม่อยู่ด้วยเหรอจ๊ะ
อ๋อ พลอยยังไม่กลับมาบ้านเลยจ้า มีอะไรจะฝากไหม
ไม่มีอะไรถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะจ๊ะ
จ้า มีแต่คนถามหาเจ้าพลอยมัน
จบแพรวครับ
แปลกๆดีเหมือนกันนะ
ดีอกดีใจนะครับ ได้เป็นศิษย์ตรี นะครับเอาของขวัญมาให้แม่ในงาน คล้ายวันเกิดของแม่ด้วยนะครับ
โชคดีจังเลย
แม่จ๋า
อ้าวเจ้าแพร มาแล้วเหรอลูก
โอ้โหแม่รู้ว่าวันนี้วันเกิดแม่ก็เลยรีบมาเลยจ้า
แม่ดีใจเป็นที่สุดเลยลูก
นี่ วันนี้ไม่ได้มาธรรมดานะมียศมีตำแหน่งมาฝากแม่ด้วย
มียศมีตำแหน่งมาฝากแม่ด้วย
สิบตรีไกรวันพิบาลวงศ์มันอาจจะชื่อเข้มแข็งไปหน่อยแม่ก็ไม่เป็นไรหรอก
โอ้โห แค่นี้แม่ก็ชื่นใจแล้วลูกที่ลูก
Happy birthday to you
ขอบใจมากนะลูกนะ
มึงนี่มึงจะให้อะไรก็ให้ไปมึงจะมาปัวเป่าเค้ก
โอ้ย ซื้อของมาให้แม่ดิแม่
น้ำใจเล็กๆน้อยๆจากลูกแก
ของขวัญให้แม่ด้วยเหรอลูก
ไหนแม่ดูสิคะแม่ดูหน่อยแม่จะเพิ่งเปิดไม่เอาเซอร์ไพรส์มา
ทำไม
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แล้วปั๊บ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 เนี่ย มึงเนี่ยไม่เปลี่ยนนะมึงนะ
ทำอะไรลูก
โอ้โหไม่ต้องห่วงแล้วเป็นผู้หญิงด้วยกันรู้ใจเว้ย
ตายแล้ว
โอ้โหอะไรก็มึงเนี่ยไอ้แพ้
เฮ้
ไอ้แพ้
ซื้อมาฝากแม่เหรอ
ไม่
โอ้โหแหมรู้ใจนะซื้อหมวกกันน็อกมาฝากแม่
ลูก
ไอ้บ้าเผื่อโตเผื่อโต
โอ้แม่มึงจะโตเหลือแต่ตายนะแม่มึงเนี่ย
แม่ครับ
ขอบใจนะลูกนะอุตส่าห์ซื้อมาฝากแม่
ครับ
อ้าว พลอย กลับมาแล้วเหรอลูก
พลอยกลับมาแล้วครับแม่ ที่สำคัญที่สุด พลอยกลับมาเนี่ย พลอยก็ได้ยศถาบรรดาศักดิ์ติดตัวกลับมาด้วยนะครับแม่
จริงเหรอลูก
จริงครับแม่
ได้ยศอะไรเหรอลูกฮะ
พลอยเนี่ยได้เป็นถึงทหารเอก คู่พระไทย ของพระองค์ท่านจักรพรรดิครับแม่
จริงเหรอลูก
จริงครับ
แม่ดีใจเป็นที่สุด
พลอยไปหาซื้อของขวัญมาให้แม่ ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง อยู่กับลูกไปนานๆนะครับแม่
ขอบใจนะลูกนะ อันที่จริงไม่ต้องมีของขวัญมาให้แม่ก็ได้ แค่นี้แม่ก็มีความสุขแล้วที่เห็นพวกลูกๆได้ดีกันเดินตามรอยของพ่อเจ้า แค่นี้แม่ก็มีความสุขแล้วนะลูก อ้าว
ดีใจลูกแกเก่งทั้งคู่
แล้วเจ้าเพชรล่ะลูก เจ้าเพชรไม่ได้มาด้วยเหรอ
คือว่า เดี๋ยวก็คงจะตามมาครับแม่
เดี๋ยวเจ้าเพชรมันก็คงจะมานะลูกนะ ขอบใจมากนะลูก เพชร มาแล้วเหรอลูก
แม่ครับ
บุญรักษานะลูกนะ
เพชรรู้วันนี้น่ะ เป็นวันเกิดของแม่ เพชรจะมีของขวัญ มาให้แม่ครับ
มีของขวัญมาให้แม่อีกแล้ว แม่ดีใจเหลือเกินโอ้โห ของเจ้าเพชรนี่ห่ออย่างสวยเลยแม่ขออนุญาตแกะเลยก็แล้วกันนะลูกนะ อะไรนะห่อใหญ่จัง
ค่อยๆแม่ค่อยๆแม่
ไม่มีแน่ แม่ว่า
มือไม้สั่นจะนะแกนะ
คงจะเป็นของดีแน่ๆเลย
ว่าแหวนเพชรวะ
โอ้โห ยังมีห่อชั้นในอีก
จ้า
กลัวของข้างในจะเสีย
นั่นแน่ นี่แสดงว่า อาจจะเป็นของดีแน่ๆเลย ไม่ทองก็อะไรสักอย่างหนึ่ง
ลุ้นแทนแกว่ะ
ยังมีอีกสงสัยจะเป็นจี้เพชรแน่ๆเลย
เอาละวะของดีแน่นอน
คอยดูนะพวกเจ้าอ่ะ
โอ้
โอ้โหยังไม่ถึง
เวียนหัวซะแล้วกูเนี่ยมันเริ่มเล็กลงเล็กลงแล้ว
เงินบาทหนึ่ง เจ้าเพชร นี่มันหมายความยังไง วันคล้ายวันเกิดของแม่ แต่เองเอาเงินบาทหนึ่งมาให้แม่ หรือเองคิดว่าเงินบาทนี้ มันเป็นค่าน้ำนมของแม่ฮะไอ้เพชร
แม่ครับ แม่ฟังเพชรก่อน ที่เพชรนำเงิน1 บาทมาให้แม่ ใช่ว่าลูกมีเจตนาร้าย กับผู้เป็นแม่ก็หาไม่ เป็นเงินบาท เป็นเครื่องแทนใจ ว่าลูกนั้นต้อยต่ำนัก มียศศักดินาในวังหลวง เป็นแค่หัวหมูเท่านั้น เงินเดือนเงินดาว ก็ต่ำต้อยกว่าเขา ไม่เหมือนกับทหารเอกคู่พระไทย ที่เจะบันดาลอะไร มาให้แม่ก็ได้ แม่รู้ไหม เงินบาทหนึ่งนั้น มันไม่ใช่อย่างที่แม่คิด ค่าน้ำนมของแม่นั้นมีค่ามากกว่านั้นยิ่ง จนชีวิตนี้ ลูกก็ชดใช้ให้แม่ไม่หมด แต่เงินบาทนี้ มันมีสิ่งที่บ่งบอกความรู้สึกของลูก ความรู้สึกน้อยใจและผิดหวัง แต่ถ้าแม่จะมองเงินบาทนี้ไร้ค่าก็ไม่เป็นไร ที่ลูกให้แม่ในวันนี้ ถ้ามันไร้ค่าในสายตาก็ไม่เป็นไร แต่แม่จงจำเอาไว้ สักวันข้างหน้า เพชรจะให้แม่ ในสิ่งที่ลูกคนอื่นก็ให้แม่ไม่ได้
จำคำพูดคำนี้เอาไว้ดีนะครับผู้ชมที่เคารพ สักวันหนึ่งเขาจะให้แม่
แม่ใจเย็นๆนะ
นะครับ เหมือนที่ลูกคนอื่นให้แม่ไม่ได้
อย่าไปถือสา
นะครับ
อย่าไปโกรธน้องเลยนะแม่
ลูก แม่จะไม่โกรธน้อง แม่ลืมไปเลยเจ้าพลอย เมื่อสักครู่นี้ องค์หญิงพรเพียเสด็จมาหาแม่ แล้วเขาก็บอกกับแม่ว่า เขาจะรอเจ้าอยู่ที่อุทยาน แต่ฟังคำแม่ไว้นะลูก
ครับแม่
อย่าใฝ่สูงเกินศักดิ์ใฝ่รักเกินตัว เขาคือดอกฟ้าเจ้าจะทำอะไรต้องไตร่ตรองและคิดให้ดีๆนะลูกนะ
พลอยรู้จ้ะแม่ถ้าอย่างนั้น พลอยขอตัวก่อนนะแม่
ดูในโครงเรื่อง
ไปให้กลับนะลูก
ไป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 แล้ว
แม่ไม่ต้องซีเรียสนะ
เพชรตัดพลอย
ไปไปไปแล้วเข้า
ไปเถอะ
ดูให้จบเรื่องนะครับดูให้ถึงฉากสุดท้าย